หลังจากนี้ก็ต้องมาตามอาการบาดเจ็บของแฮร์รี่เคนว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับล่าสุดทางแกเรธ เซาธ์เกตกุนซือทีมชาติอังกฤษยืนยันว่าจะส่งแฮร์รี่เคนกลับไปที่บาเยิร์นมิวนิก ล่าสุดครับทางด้านของแกเรธ เซาธ์เกตกุนซือทีมชาติอังกฤษสิงโตคำรามครับยืนยันว่าจะส่งแฮร์รี่เคนกลับไปยังบาเยิร์นมิวนิกเพื่อจะฟื้นฟูอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าของเขา ล่าสุดทีมชาติอังกฤษสิงโตคำรามเนี่ยแพ้กับบราซิลคาเวมบรีเลยนะครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งในเกมกระชับมิตรเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา นัดล่าสุดแฮร์รี่เคนในวัยสามสิบปีครับไม่ได้ลงสนามช่วยสิงโตคำรามเพราะไม่สามารถสลัดอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าได้ซึ่งเรื่องนี้ติดตัวมาจากการเล่นให้กับบาเยิร์นเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว หลังจบการแข่งขันเมื่อคืนครับเซาธ์เกตยืนยันผ่านสื่ออังกฤษเลยบอกว่าเตรียมส่งแฮร์รี่เคนกลับไปยังเยอรมันเพื่อให้บาเยิร์นดูอาการบาดเจ็บหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างและทางนักเตะจะพลาดลงเล่นเกมกับเบลเยียมอย่างแน่นอน มาฟังสิ่งที่แกเรธ เซาธ์เกตได้พูดถึงแฮร์รี่เคนหน่อยเขาบอกว่าเคนจะกลับไปที่เยอรมันเขาไม่ฟิตพอลงสนามในเกมดวลกับเบลเยียม เขาต้องไปดูอาการก่อนว่าเป็นยังไง อันนี้คือสิ่งที่เซาธ์เกตได้พูดถึงแฮร์รี่เคนนะครับถือว่าเป็นการยืนยันอาการของแฮร์รี่เคนและตอนนี้กลายเป็นบาเยิร์นที่ต้องประเมินอาการอีกครั้งเพื่อพิจารณาการรักษาส่วนทางอังกฤษเองแม้จะเสียกัปตันทีมคนเก่งอย่างแฮร์รี่เคนแต่ก็มีรายงานบอกว่าโคพาเมอร์แล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันอาจจะพร้อมสำหรับเกมวันอังคารหน้านะครับผม โอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมาตามนะครับสำหรับสถานการณ์ของแฮร์รี่เคนนะ สถานการณ์ของแฮร์รี่เคนครับโอ้โหเจ็บข้อเท้าไม่ได้ลงเล่นเกมเมื่อคืนนี้ครับก็พลาดท่าแพ้กับบราซิลไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้โหจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม